นายกเทศมนตรีนครแม่สอดร่วมเปิดโครงการตามแนวพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สมาคมธุรกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทยจัดสถาปนาสโมสรธุรกิจคริสเตียนชายแดนจังหวัดตากในเขตพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จัดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 พื้นที่อำเภอพบพระ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันกับดิฉันกรวรรณนาแก้วค่ะ ในวันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดร่วมพิธีเปิดป้ายโครงการตามแนวพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 อำเภอแม่สอดค่ะ
ที่ห้องประชุมชุดเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการตามแนวพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยมีพลเอกภัทรพงษ์อินทรสุวรรณที่ปรึกษาพิเศษกรมราชองครักษ์พร้อมด้วยนายวชิระแก้วกอผู้อำนวยการสำนักงานประสานและบริหารโครงการสสวเป็นประธานเปิดการประชุมครั้งที่ 1 พร้อมร่วมเปิดป้ายโครงการและอบรมทบทวนความรู้ให้กับสมาชิกพร้อมศึกษาดูงานโครงการตามแนวพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสสว ณ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 อำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีพันตำรวจโทชัยวรุษพร้อมญาติรองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 หัวหน้าศูนย์เรียนรู้กล่าวต้อนรับร้อยตำรวจเอกเอกพลรุนทองรองผู้บังคับการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 รองหัวหน้าศูนย์บรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานที่ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงร่วมกับกรมราชองครักษ์และสสวเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม 2559 โดยมีคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผบ.ชกร.4 ผบ.นพค. 33 ผบ.ทพ. 35 ปลัดอำเภอแม่สอด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้าและนักธุรกิจฝั่งไทยและเมียนมา คณะชมรมสตรีเมืองเมียวดี และพี่น้องประชาชนจำนวนกว่า 200 คน เข้าร่วมงานในครั้งนี้
แม่สอดเรานะครับ ก็ได้ดำเนินกิจการตามโครงการนี้ร่วมกัน นะครับ ไม่ใช่เฉพาะฝั่งไทยอย่างเดียว
สมาคมธุรกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย จัดการสถาปนาสโมสรธุรกิจคริสเตียนชายแดนจังหวัดตาก พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ แม่สอด แม่ระมาด และพบพระค่ะ
เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2558 ที่ร้านอาหารกวางตุ้ง เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายสุธี เคชรักพงศ์ นายกสมาคมธุรกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิดงานสถาปนาสโมสรธุรกิจคริสเตียนชายแดนจังหวัดตาก ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก แม่สอดพบพระ แม่ระมาด และพิธีแต่งตั้งสถาปนาคณะกรรมการสโมสรธุรกิจคริสเตียนชายแดนจังหวัดตาก โดยดร.อำนาจยุวพันธ์ ประธานที่ปรึกษาสโมสร นำชมรมคริสเตียนชายแดนจังหวัดตากกล่าวขอบคุณและแสดงวิสัยทัศน์ หลังได้รับเลือกให้เป็นประธานสโมสรธุรกิจคริสเตียนชายแดนจังหวัดตาก เพื่อประกอบธุรกิจด้านต่างๆ และดำเนินธุรกิจรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC เป็นศูนย์กลางอาเซียนบนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ East West Economic Corridor EWEC ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ภายในงานพิธีมีการมอบตราสโมสรและติดแบตให้กับคณะกรรมการสโมสร มีการกล่าวปฏิญาณตน โดยมีผู้แทนคณะกรรมการจากสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก ชมรมคริสเตียนชาวไทยและชาวเมียนมา ในเขตพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก
พระองค์ทรงความดีใหม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ใหม่ทุกเช้าเราความยิ่งโปรด ยิ่ง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จัดการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 พื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ
นายอโนไทย ไทยวรรณศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 เป็นประธานเปิดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2558 ในระดับกลุ่ม โรงเรียนบ้านช่องแคบถึงคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระจังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ณ โรงเรียนบ้านป่าไม้อุทิศ ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระโดยมีนายศักดนัยพฤกษ์เจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนป่าไม้อุทิศ 4 เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน ในการแข่งขันครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้มีความรู้ความสามารถ ทักษะในด้านการส่งเสริมพัฒนาให้นักเรียนนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ด้านศิลปะ ดนตรี และสิ่งประดิษฐ์อีกทั้งยังเป็นลานแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และบุคคลผู้สนใจอย่างหลากหลายและกว้างขวาง โดยได้แบ่งกิจกรรมการแข่งขันออกเป็น 6 กลุ่มสาระ ประกอบด้วย 1. ปฐมวัย 2. วิทยาศาสตร์ 3. สังคมศาสตร์ 4. ศิลปะ 5. การงานอาชีพและเทคโนโลยี 6. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโดยมีคณะครูนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำท้องถิ่น เข้าร่วมงานทั้งสิ้นกว่า 800 คน
อาสาสมัครสาธารณสุขพื้นที่อำเภอพบพระ จัดโครงการสุขภาพดีวิถีชนเผ่านำภูมิปัญญาท้องถิ่นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพค่ะ
ณ คริสตจักรร่มพระคุณไมตรีจิต ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก นายวินัยอยู่เหล่าพาณิชย์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์ เป็นประธานเปิดโครงการสุขภาพดีวิถีชนเผ่า ประจำปีงบประมาณ 2558 โดยมีนางสาวดวงมณีนาละตะ พยาบาลวิชาชีพเป็นผู้กล่าวรายงาน มีการจัดกิจกรรมซุ้มนิทรรศการ การประกวดบุคคลต้นแบบสุขภาพดี วิถีชนเผ่า เผ่าอาคา เผ่ามูเซอร์ จีน ลีซอ เย้า และม้ง และมีการให้ความรู้เรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ด้วยหลัก 3 อ เรื่องการเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยหลัก2 ส มีผู้เข้าร่วมโครงการครั้งนี้กว่า 300 คน การจัดโครงการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการสร้างกระแสการดูแลรักษาสุขภาพให้กับประชาชน และเป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สุขภาพดีวิถีไทย โดยการมีส่วนร่วมและความเข้มแข็งของภาคีเครือข่าย เพื่อให้เกิดความรู้ ความถูกต้องในการดูแลรักษาสุขภาพ ตลอดจนทราบถึงพิษภัยและผลกระทบ ที่เกิดจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังแก่ประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้เกิดทักษะและความสามารถนำภูมิปัญญาท้องถิ่นของแต่ละชนเผ่า มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพตนเองและครอบครัวต่อไป
รับชมภารกิจการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลหนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลหนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ ในวันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ